คอลาบก้อยสะดุ้งค่ะโผล่พยาธิตัวตืดอย่างกับเส้นบะหมี่คุณผู้ชมคะเรื่องราวนี้นะคะเอาใจคนที่ชอบกินก้อยกินลาบนะคะมาฟังข่าวนี้กันดูสักนิดนึงค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะทางผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเพจ Facebook ศูนย์วิจัยโรคปรสิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความบอกว่าในถุงนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่บะหมี่พาสต้าหรือว่าขนมจีนหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวแต่อย่างใดค่ะแต่มันคือพยาธิตืดจำนวนมากนะคะจากผู้ป่วยรายเดียวเป็นถุงๆเลยค่ะผู้ชมท่านไหนที่ชอบกินลาบก้อยซอยจุจ้าระวังไว้ให้ดีนะคะงานนี้ค่ะก็มีชาวเน็ตเป็นจำนวนมากนะคะออกมากดไลค์แล้วก็แชร์กันเป็นจำนวนมากเลยค่ะผู้ชมผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าเพจ Facebook ศูนย์วิจัยโรคปรสิตเนี่ยยังได้มีการโพสต์ข่าวของศูนย์วิจัยโรคปรสิตสำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือว่ามทสนะคะย้ำเตือนบอกว่าการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆนี่แหละเสี่ยง ที่จะมีพยาธิเข้าสู่ร่างกายเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างมากค่ะแล้วก็มีการออกมาห่วงใยประชาชนนะคะบอกว่าให้เพิ่มเติมความใส่ใจในการเลือกรับประทานอาหารให้มันสะอาดปลอดภัยแล้วก็จะได้ใช้ชีวิตห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะอันมีสาเหตุมาจากอีปรสิตนี่แหละค่ะก็อยากให้ระวังนะคะทั้งนี้ค่ะผู้ชมทางรสแพทย์หญิงชวัญญารัตนพิทูลนะคะที่เขาเป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยโรคปรสิตเนี่ยสำนักงานวิชาแพทยศาสตร์มสธเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าศูนย์วิจัยโรคปรสิตมีบทบาทด้านการสนับสนุนการเรียนการสอนแล้วก็ดำเนินการวิจัยเกี่ยวกับโรคปรสิตพวกพยาธิต่างๆนะคะคุณผู้ชมซึ่งเมื่อเข้าไปอยู่ตามอวัยวะต่างๆเนี่ยของร่างกายใช่ไหมคะมันก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมายเลยค่ะอย่างเช่น พยาธิใบไม้ในตับ ก็ทำให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดีเนาะพยาธิปากขอเนี่ยก็จะทำให้โลหิตจางพยาธิไส้เดือนเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะขาดสารอาหารในเด็กแล้วก็ลำไส้อุดตันพยาธิตืดหมูเนี่ยหรือว่าพยาธิตืดวัวเนี่ยก็จะทำให้มีอาการปวดท้องท้องร่วงเรื้อรังแล้วก็พยาธิตัวจี๊ดเนี่ยนะคะทำให้เกิดเนื้อเยื่ออักเสบส่วนพยาธิเอ่อทริคิเนลล่าเนี่ยจะทำให้ท้องร่วงแล้วก็มีอาการปวดกล้ามเนื้อหัวใจล้มเหลวได้ค่ะทางศูนย์วิจัยโรคปรสิตเนี่ยมีความห่วงใยต่อความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยนะคะจากความร่วมมือทั้งหลายทั้งมวลค่ะของนักวิจัยแล้วก็หลายกลุ่มเลยนะคะที่มีความเชี่ยวชาญจากหลายๆศาสตร์เนี่ยได้มีการนำเสนอเรื่องราวเตือนภัย เกี่ยวกับโรคปรสิตต่อประชาชนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะมันทำให้มีการเฝ้าระวังกันมากขึ้นค่ะก็อย่างเช่นการเฝ้าระวังในเรื่องของพยาธิที่จะเข้าสู่ร่างกายทางผิวหนังนะคะในช่วงน้ำท่วมนี้เนาะการกินอาหารสุกๆดิบๆที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับการมีพยาธิปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายได้นอกเหนือจากการศึกษาวิจัยค่ะก็จะมีการให้ความรู้แล้วก็สร้างความตระหนักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการอยู่ต่างๆนานาเนี่ยเพื่อที่จะมีการลดปัจจัยเสี่ยงแล้วก็จัดอบรมในเรื่องของอาหารปลอดภัยนะสำหรับกลุ่มผู้ที่มีการผลิตอาหารเนาะอย่างเช่น กลุ่มคนที่ทำปลาร้า ทำปลาส้มเออทำอย่างไรล่ะให้ปลอดพยาธิแล้วก็เพิ่มคุณค่าทางอาหารนะคะรวมไปถึงมีการตรวจรักษาสำหรับผู้ป่วยที่เป็นพยาธิเนี่ยฟรีเลยซึ่งเป็นการบริหารการวิชาการนะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมี ชีวิตที่ปลอดภัยไร้ปรสิตนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นโครงการของเขานะคะทั้งนี้ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทัศน์คพัชรัตนพิทูลนะคะที่เขาเป็นนักวิจัยศูนย์โรคปรสิตเนี่ยประจำสำนักวิชาแพทยศาสตร์มทสเนี่ยได้มีการกล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าช่องทางหลักสำคัญอย่างหนึ่งที่พยาธิสามารถเข้าสู่ร่างกายของคนเราได้นี่ก็คือทางปากก็คือจากการกินอาหารเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อาหารมันก็จะเป็นปนปนเปื้อนพยาธิใช่ไหมคะรวมถึงมีตัวอ่อนของพยาธิในระยะติดต่ออย่างเช่นพยาธิไส้เดือนพยาธิแส้ม้าพยาธิตัวตืดชนิดต่างๆแล้วก็พยาธิใบไม้ในตับพยาธิใบไม้ในลำไส้พยาธิใบไม้ในปอดพยาธิตัวจี๊ดที่อยู่ในอาหารดิบอย่างเช่นเนื้อหมูเนื้อวัวปลาหอยกุ้งผักสดอะไรใดๆนะคะแล้วก็อาหารปรุงแบบสุกๆดิบๆก็อย่างเช่นก้อยหมูก้อยเนื้อปลาก้อยปลาก้อยหอยปลาส้มปลาดิบซาซิมิอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นค่ะวิธีการป้องกันที่จะไม่ให้พยาธิเข้าสู่ร่างกายในจากการกินก็คือ ดื่มน้ำสะอาดแล้วก็กินอาหารที่ปรุงสุกเลือกวัตถุดิบที่มาจากแหล่งผลิตที่เชื่อถือได้ล้างทำความสะอาดให้หมดเลยอย่างเช่นแช่แล้วก็ล้างผักด้วยน้ำส้มสายชูเก็บอาหารให้ปลอดภัยจากแมลงต่างๆนะพวกแบบแมลงงแมลงวันต่างๆแล้วก็เก็บรักษาเนื้อสัตว์อยู่ที่อุณหภูมิเย็นเย็นจัดเลยนะคะลบยี่สิบองศาเซลเซียสหรือว่าการให้ความเค็มอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาที่นานพอจะทำให้ปรสิตตายได้นะคะเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงลงได้นั่นเองนะคะใครที่ยังชอบทานอาหารแบบสุกๆดิบๆก้อยเอยเนื้อดิบเอยมุกเคยเห็นยูทูบเบอร์หลายคนนะคะปาดกินกันโอ้โหอร่อยอร่อยเลยค่ะเรื่องนี้นะคะระวังกันด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนคนไข้รายนี้ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม